เป็น
ไม่หมดแดง
หมดอ่ะ นี่ไปแย่งไงเดี๋ยวก็ไปนี่ก็ไปแกงเลยแล้วก็เอาเอาเอา
ขอโอ้ย
เอาแบบนี้ป่ะ ฮะ เอาป่ะลูก
หนูหนูซื้อแต่น้ำ
เอาแบบนี้เหรอ เอาอย่างไข่นี่เหรอ เอานี่เนาะ ไม่เอาเปรี้ยวหรอกเอานี่ถุงเดียว
เพิ่มเพิ่มอีกถุง
เอาแบบไหน เอาแบบนี้นี่ หวานไหมลูก
ไหนคะ
เยอะมาก
สิบบาท นี่อย่างเนาะมัน
ใส่เห็ดนี่เนาะ เอาเลยเอานี่แหละ ใส่ด้วยกัน อืม
สี่สิบบาท
เห็ดขอน
สิบบาทไหมครับเนี่ย
จ้ากำลังสิบบาท
สิบ
ไปถุงไหม
สองร้อย สองร้อย ขอบคุณครับ จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
สองร้อยครับ
ขอบคุณมากเลยวางไว้
นี่ร้อยหนึ่งผักหวานถุงละห้าสิบเหรอ
ครับ ไม่
ผักหวานยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเรียนผมคิดให้ดู
อ่า
อันนี้อันนี้ยี่สิบห้าสองถุงห้าสิบห้าสิบอันนี้เจ็ดสิบห้าเป็น
เจ็ดสิบ
อันนี้อันนี้ร้อย
เออใช่
อันนี้ร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อ่าผมยังข้องใจอยู่เลย
ครับครับ
อ่า เนี่ยถ่ายคลิปไว้อยู่
ครับครับ
เอาเอาใส่ให้ผมเดี๋ยวก็ลืมใส่
ครับครับเดี๋ยวผมใส่ถุงใหญ่ให้เลย
อ่าอ่าอ่า นะครับไม่เป็นไรเมื่อกี้พ่อค้าเขาคิดตังค์ผิด อ่า
ตอนสั่งให้ก่อนตอนสั่งให้ก่อน
อ่า
ใส่ถุงใหญ่
อ่าทีนี้ถูก
ถูกแล้ว
อ่าทีนี้ถูก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้ว ผัก ผักกาด ผักหนอกผักหนอกที่ตัวเองชอบอ่ะนี่ที่ชอบกินอ่ะ นี่ อ๋อไม่เอา
เดี๋ยวแป๊ดเอาพอครึ่งโลพอแล้ว
อืม
ครึ่งโลนะ
ได้ไหม ลาบเนาะ ลาบเนาะ อืม ทำลาบ
สับและลาบค่ะ
เอาเอาจานหนึ่งครับ
อันไหนดีคะ
จานเนี้ย ครับจานไหนเยอะเอาเลย
เต็มจาน
<laughs> เออ จะไปทำ ทำลาบกินนะ ครับ
สามอย่างยี่ห้ากันเลยแล้ว
ไม่เอาหรอก
ซื้อแมสแมสสี่กล่องร้อย
ซื้ออย่างนี้ เอาไปทำอะไร เอาไปนี่ เอาก็เอาไป สามกรัม สามกรัม เอาอะไรอีกกรัมหนึ่ง อ้าว เฮ้ยเพิ่ง
โอ้ยฟ้าแลบ
เพิ่งเปิด
<laughs> ฟ้าแลบ
เห็นพ่อดำไง ใช่ใช่หอมต้นหอมสองกรัมครับอืม ยี่ห้า นะ ไม่เอาถั่วนะ
ไปค่ะ
ไป เอาไป
ผักสามกรัมยี่ห้ารวมเลยจ้า
ไป
สามกรัมยี่ห้ารวมเลย
อืมคน เอา